ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Pokemon Unite วันนี้เรามาเล่นตัวเก็คโคงะนะครับ เป็น Attacker ยอดนิยมที่คนมักเอาไปเล่นกันใน rank นะครับ เพราะว่าด้วยความคล่องตัวของเขาที่เยอะมากๆ เลยทำให้คนชอบเล่นตัวนี้มากเลยนะครับ แต่วันนี้เราก็จะมาเล่นกันอีกครั้ง เพราะว่ามันเป็นตัวที่ เล่นได้ดีนะครับ ในการไต่ rank หรือว่าทำ damage ให้ทีมนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะใช้เป็น Held Item อย่างแรกคือ Muscle Band นะครับ เอามาตีพวกแท้งที่เลือดเยอะๆนะครับ ไอเทมนี้จะทำให้ตีพวกเลือดเยอะได้รุนแรงมาก และยังได้ความเร็วโจมตีเพิ่มด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Scope Lens นะครับ ก็เอามาเพิ่มอัตรา critical แล้วก็เพิ่มความแรงของ critical นะครับ เพราะว่าตัว Attacker ส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่ทำ damage ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็สามารถติด critical ได้ แต่ Attacker ที่จะติด critical นะครับ จะเป็นสายเฉพาะ Attack เท่านั้น Special Attack นั้นจะไม่สามารถติด critical ได้นะครับ อันสุดท้ายผมก็จะใช้เป็น Buddy Barrier นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะเล่นเป็น Buddy Barrier หรือว่า Score Shield ก็ได้ เดี๋ยวถ้าใครแบบบ้าระห่ำ damage มากๆ ก็ใส่เป็น Razor Claw ไปก็ได้นะครับ ความสามารถของ Buddy Barrier ก็คือเมื่อเราใช้ Ultimate หรือว่าอยู่ใน Move นะครับ เราจะได้โล่เพิ่ม แล้วก็ทำให้เพื่อนที่เลือดน้อยที่สุดที่อยู่ใกล้เรานะครับ ที่เป็นพันธมิตรนะ ได้โล่เพิ่มไปด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะใช้เป็นเซต skill ของการปาชูริเคนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นในสาย jungle นะครับ การที่จะเล่นสาย surv นั้นก็ค่อนข้างที่จะเล่นยาก เพราะว่า เวลมันจะตามฝั่งตรงข้ามค่อนข้างเยอะนะครับ บางทีถ้าเราโดนกดเนี่ย เราจะเข้าไป ในระยะตีเขาไม่ได้เลย ตัวชูริเคนมันดีตรงที่ว่าถ้าเราโดนกดนะครับ เราสามารถต่อจากระยะไกลได้ไม่เหมือนตัว surv นะครับ ที่จะเอามาใช้ last shot ตอนที่ศัตรูนั้นใกล้ตาย โอเคครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมนะครับ วันนี้เรามาเล่นตัวเก็คโคงะนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมชอบไปอยู่ที่เลนบน เพราะว่ามันเล่นง่ายครับ เลนบนส่วนใหญ่ไม่ค่อยโดน gank นะครับ แต่บางทีมันก็แล้วแต่คนนะครับ เหมือนบางคนเขาก็มา gank บนกันนะ ถ้าแบบ มีซีซีมากพอหรือว่าเห็นโอกาสนะครับ โอเคผมจะเอาเป็น ตีเลือดน้อยนะ มันไม่ตีอ่ะ เฮ้ยไล่แย่งไม่ได้เลย แต่เมื่อกี้เหมือน มันจะแย่งได้หรือเปล่า ตัวเซนิกาเมะนะครับ ผมก็ จะรออยู่ตรงนี้เขาจะไปดังใช่ไหม ดังได้ด้วย9คะแนน เขาน่าจะรอดนะครับ ผมจะรีบเก็บเวลให้เวล5นะครับ เพื่อให้เราได้ย่างร่างแยกนะครับ เราจะได้มี skill หนีเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ตอนนี้ก็โดนลุมแล้ว ว่าจะเดือดน้อยเนี่ยกลายเป็นป่าเข้ามาแกล้งบน เวลาจะเสียพึ่งกองนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ได้นิดนึงก็ยังดีนะเนี่ย ผมเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกันฮะ เมื่อกี้ผมกดไปโดนแน่เลยเพราะตอนแรกผมจะเซตไว้ตี มอนป่าได้นะครับ โอเคผมก็จะมาเก็บ กุ้งตัวนี้แล้วกัน มีคนเก็บไปแล้ว คือผมต้องเก็บอะเพราะไม่งั้นเวลผมจะตามนะครับ แน่นอนว่าป้อมบนคงยังไม่แตกครับเพราะว่าเขายังไม่มาแก๊ง มีคนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า โอเคเราได้ร่างแยกมาครับ skill double team นะครับ เราก็มาเก็บให้หมดทุกตัว ตอนที่ซีเรเกเมะน่าจะมี skill Hydro Pump นะ อันนี้เขาอัพเป็นอะไร Surf หรือว่า ตัว Hydro Pump มานี่เข้ามาในป่า เรียบร้อย แย่งหรือเปล่า เฮ้ยเขาเก็บพึ่งไปหมดตัวคาแบกผมไปล่างแล้ว ผมจะพยายามเก็บ เพราะมันใกล้เวล7แล้วถ้าได้เวล7ผมจะ พิ้วและตีแรงมาก ผมน่าจะต้องลงไปแล้วครับ หลบทันจ้า อีกนิดเดียวก็จะเวล7แล้ว ตัวนี้ก็น่าจะได้นะครับ เขาน่าจะยังไม่เอา คาจิริกาเมะนะครับ ขอได้ไหมเนี่ย เวลเรานำไหมเนี่ย เอาได้ด้วย เวล7แล้วมีชูริเคแล้วจ้า อุ้ยเขามีอันติอะ ตัวไหนวะเนี่ยตัวนู้น ดูเลือดดูเลือดดูเลือด ชูเคมันถ้า skill โดนจะดูดเลือดด้วยนะครับ อุ้ย แรงนะเนี่ย Solar Beam ของ ตัว อะไรนะฟูจิกิราเนะ นั่นไงมัน buff มาใหม่ ยังได้ปะเนี่ย โอ้ได้อยู่พูรินได้ นี่ไงล่ะ ไปไหนกันหมดแล้ว เราจะชูดได้หรือไม่ ได้นะครับเพราะว่ามีคนไปโซนให้เสียสละโดยการ เอาเซลาล่าไปตาย เก็บพึ่งนะครับพอจะเวล10แล้ว เรียบร้อย ตอนนี้เวลเราค่อนข้างนำนะครับ นำทีมด้วยเนี่ย เพราะว่าผมเก็บทุกอย่างแหละ คือถ้าเราเวลนำมันจะ damage รุนแรงนะครับ แต่ผมไม่มี ultimate ว่ะ เอ้ยคาแม็ก ulti พอดี ชูดทันเกือบโดน Solar Beam พอจับในนี้เลยโหล ไปครับได้ปะเนี่ย มาเอาโทตอมเถอะ โคตรแรงเลย ไม่มีใครเห็นเนาะว่าเราอยู่ตรงนี้ ถ้า Solar Beam เขาได้ buff มาใหม่นะครับ เฮ้ย ไอ้นี่มันจะดัง นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับ ตัวลูคาริโอนี่ไม่ต้องไปตามนะครับ เพราะว่า ตัวมัน มีระยะการ mobility ที่สูงนะครับ ตามยาก แล้วเขาไปทำอะไรข้างบนกัน เขาไปตายกันอีกแล้ว คือ object ใกล้เกิดนะครับ พยายามอย่าไปตายเนาะ ตอนนี้เรามี skill ultimate พร้อมนะครับ พร้อมจะ fight ตรงเต่า ไม่รู้จะได้ fight ก่อนหรือว่าจะได้เต่าก่อน ตายเนี่ย ตายหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยอันนั้นมัน ulti อะ โอ้โห ulti มาแต่ไกล โอ้ยไม่มี skill หนี เด้งไปโน่น ไปละหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว ใช้ Eject Button ไป อ้าวได้เป็นลาดได้นะมันใช้ Solar Beam ลาด ต้องไปการบนแล้ว ลาก่อนนะเพื่อน ป้อมบนแตกไปหนึ่งครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ มันเป็นป้อมแรก เน้นเวลครับ เน้นเวล เพื่อนเขาจะไปบวกกันเราก็แยกฟาร์ม เราเป็น attacker ก็ค่อนข้างเก่งท้ายเกมนะครับ แต่ตอนเนี้ยเขาไม่ยอมกลับกันเขามีสิทธิ์ตายได้ หรือเปล่าไม่รู้ว่าเราหรือเขาจะตาย นี่ไงโอ้โห Solar Beam มันโคตรแรงมาเล่น damage ล้วนหรือไงเนี่ย พุจิกิบานะผมไป เอาโรตอมแล้ว แล้วกำลังจะโดนลูคาริโอลาดด้วย ใจเย็นนะเพื่อน โอ้โหครึ่งหลอด แรงอะไรขนาดนั้นวะ พลังปะข้างเราข้างเขานี่แบบ damage ต่างกันมาก ตายไปเนี่ย ไอ้นี่มันซอยโรตอมยับเลย นี่มีใครอยู่มีใครอยู่ นั่นไง นี่ไงเราทันเดอร์เกิดพอดี ulti กำลังจะ มานะครับ ผมจะเก็บ ulti ไว้ลาดทันเดอร์หรือไม่ก็ฆ่าฝั่งตรงข้ามนะครับ ตอนนี้เขาน่าจะมาไม่ทันหรือเปล่า ได้ทันเดอร์นะครับเพราะเขามาไม่ทัน เฮ้ยจับทำไมเนี่ย อะไรจ้า ผมจะอุ้ย ไม่น่าจะได้ป้อมนี้นะครับ ตามมาเนี่ย ตายนะ จับไปแยะ ขอไปก่อนได้ไหมตายไปซะ ชูดไปแล้ว100 คะแนน เก็บข้างบนมีอีกนะครับ อย่าเก็บเยอะนะครับเพราะว่าเราจะชูดไม่ทัน เราไม่มีสกอร์ชิล มีใครโดดมาไหมไม่มีอะ เหมือนเขาได้ยอมแพ้กันไปแล้วหรือเปล่า เวลาจะหมดแล้วนะครับอีก1 นาที อุ้ย อันติมา มีอันติปะนะ ยังจะมีอีกเหรอ แต่กดยอมแพ้ไปซะแล้ว โอเคครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการเล่นเก็คโคงะนะครับ ก็เป็นตัวที่แบกฝั่งเราได้ดีนะครับ เป็นตัวที่มีความพิ้วแล้วก็ damage ที่สูงนะครับแต่ต้อง ค่อนข้าง กลางๆเกมขึ้นไปนะครับตอนที่เราเวล7แล้วมันจะทำให้ตัวเราพิ้วแล้วก็มีชูริเคนนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดู damage กันนะครับว่าตอนนี้เราทำไปเท่าไหร่สกอร์เท่าไหร่นะครับ อีกไม่กี่วันก็จะ re rank แล้วนะครับ เพื่อนๆอยู่ rank อะไรกันบ้างล่ะครับเนี่ย ตอนนี้เราก็ได้ไป9 kill นะครับ แล้วก็ damage อยู่ที่ 24% นะครับ สังเกตว่าตัวชิกิบานะของ2ฝั่งนะครับ damage นั้นสูงมาก แต่ว่า ปิดสกอร์ไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่ Solar Beam เขาจะ damage เยอะอยู่แล้วครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ